ต้มปลากินตอนเช้านี่ล่ะ อืม อืม ใส่ตะไคร้เข้าไป ต่อมากะ เกลือครับ มีกระเจี๊ยบนำครับ เจี๊ยบหรือว่า ส้มพอดี ใส่หลายก็ ส้มพอดี ใส่น้อยก็ส้มพอดี เพิ่นก็เลยเอิ้นว่า ส้มพอดีเนาะ ต่อมาก็ มะกอก ใส่เข้าไป กระเทียมนำ สามกีบพอ เดือดได้ที่แล้วเราก็ ใส่ปลาเลยครับ นี่คือผงนัวครับ ใส่ไปเลย ปิดไว้จักหน่อยก็ได้การละบาดนี้ โอ้ สุกแล้วครับพี่น้องบาดนี้
นี่คือ
ปาโถ่
เกลือแล้วใส่ลงลูกบุ้มบุ้มบุ้ม
ชิมมันก็ได้
จะเดือดอีกรอบนึงพอดี ใส่กันลงลูก สุดปลายน้ำห้อนเนี่ยคือแต่
อืม
สุดยอด
คักขนาดเลย อืม ใส่น้ำตาลจักหน่อย ตัดส้ม มันจะได้เปรี้ยวๆหวานๆ อืม
ซื้อช่อไม้มาต่อน้ำเลยบ่ ต่อมันลง น้ำมาแล้วซื้อ
อืมคักบาดนี้ ใส่ผักหอมครับ
มือครับ ไปดำชุดกินเข่าก็แล้วเลยผ่านมือ
การเลยบาดนี้ ตักแล้วได้บาดนี้ อื้อหือ อืม พูดอ่ะ
เดือดร้อนๆสดๆบ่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 
อืม
บ่โป้งเลยเว้ยใส่อันนี้เลยบ่
ใส่นี่เลย อืมอ้าวได้การบาดนี้ นี่ครับมาครับแซ่บๆนำกัน